ตอนที่ห้าซอมบี้กลายพันธุ์ เช้าตรู่แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างแตกหักทั้งสี่คนเตรียมออกเดินทางต่อพระเอกเดินนำอย่างเงียบครึ้งมือกำดาบยาวแน่นหลินฟงตามหลังคอยจับตามองอาจีที่ตอนนี้ถูกเปิดเผยแล้วว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เจ้าจะให้พวกเราไว้ใจได้จริงหรือหลินฟงถามเสียงแข็งสายตาจับจ้องแผ่นหลังของอาเจียไม่วาง อาเจียเม้มปากกำหมัดแน่นข้าไม่ได้อยากเกิดมาแบบนี้แต่ถ้าจะพิสูจน์ว่าข้าอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเจ้าก็ให้ข้าแสดงให้ดู นายเอกมองเขาด้วยสายตาลึกซึ้งก่อนจะพยักหน้าเบาๆไม่นานนักขณะที่เดินผ่านลานกว้างกลางเมืองร้างเสียงคำรามต่ำๆก็ดังสะท้อนก้องมาพร้อมแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า ทุกคนระวังพระเอกตะโกนพลันเงาร่างมหึมาก็ก้าวออกมาจากซากตึก มันคือซอมบี้กลายพันธุ์สูงเกือบสี่เมตรกล้ามเนื้อบิดเบี้ยวแขนข้างหนึ่งยาวผิดปกติลากพื้นเส้นเลือดสีดำพาดตามผิวหนังหน้าของมันไม่เหลือเค้าโครงมนุษย์อีกต่อไป ให้ตายสินี่มันไม่ใช่แค่ซอมบี้ธรรมดาแล้วหลินฟงสดพร้อมดึงดาบออกมา ซอมบี้คำรามลั่นพุ่งตรงมาด้วยความเร็วที่เกินกว่าขนาดร่างกายจะควรทำได้ พระเอกเข้าปะทะทันทีดาบในมือฟาดฟันใส่แขนยักย้ายที่กวาดมาอย่างรุนแรงเสียงโลหะกระแทกก้องสถานนายเอกรีบถอยไปด้านหลังใช้ระบบเรียกปืนสั้นออกมายิงสนับสนุน หลินฟงกระโดดขึ้นไปบนซากรถเกือบจะฟันคอของมันได้แต่แรงปัดเพียงครั้งเดียวก็ทำให้เขาล้มกระแทกพื้นเลือดซึมที่มุมปาก อาเจียก้าวออกมายืนนิ่งสายตาคมแน่วแน่ถึงเวลาที่ข้าต้องพิสูจน์แล้ว ร่างกายเขาสั่นสะท้านเส้นเลือดสีเงินเรืองขึ้น ตามแขนก่อนจะพุ่งเข้าใส่ซอมบี้อย่างรวดเร็วเกินกว่ามนุษย์ปกติจะทำได้เขาใช้แรงกำปั้นฟาดเข้าที่หน้าอกของมันจนผนังอาคารด้านหลังแตกร้าว ทุกคนตะลึงงันไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่ทนทานต่อเชื้อแต่พลังของอาเจียใกล้เคียงกับปีศาจเสียเอง นี่เจ้าคืออะไรกันแน่หลินฟงพึมพำขณะพระเอกขมวดคิ้วแน่นยกดาบเตรียมโจมตีต่อ ซอมบี้กลายพันธุ์คำรามอย่างเดือดดาลบาดแผลของมันกลับฟื้นตัวช้าๆการต่อสู้ครั้งนี้ยังอีกยาวไกล จบตอนที่ห้า ตอนที่หกพลังที่ถูกเปิดเผย เสียงคำรามของซอมบี้กลายพันธุ์ยังดังก้องไปทั่วลานกว้างร่างยักษ์ย้ายโซเซ แต่ไม่ล้มง่ายๆมันหันคอที่บิดเบี้ยวส่งสายตาเกรี้ยวกราดมายังพวกเขาอีกครั้ง พระเอกยกดาบขึ้นสายตาเย็นเฉียบ เราต้องจัดการมันที่นี่ไม่งั้นมันจะตามพวกเราไม่เลิก เข้าใจแล้วหลินฟงกัดฟันฝืนบาดแผลลุกขึ้นยืนอีกครั้ง อาเจียสูดหายใจลึกเส้นเลือดสีเงินบนแขนยังเรืองแสงไม่หยุดเขามองไปที่นายเอกก่อนเอ่ยเสียงต่ำ ถ้าเกิดว่าข้าควบคุมตัวเองไม่ได้เจ้าช่วยหยุดข้าด้วย นายเอกสะดุ้งใจเต้นแรงแต่ยังพยักหน้ารับข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า การต่อสู้ระเบิดขึ้นอีกครั้ง พระเอกพุ่งเข้าหาฟาดดาบเฉือนแขนยักย้ายจนเลือดดำกระเด็นเต็มพื้นหลินฟงกระโจนจากด้านหลังปักดาบสั้นเข้าที่ต้นคอของมัน ขณะที่อาเจียใช้กำปั้นฟาดใส่ซี่โครงจนแตกหัก ซอมบี้กรีดร้องอย่างโกรธเกรี้ยวพลังงานสีดำพวยพุ่งออกจากร่างมันราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งทุกคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล มันจะระเบิดพลังนายตะโกน ทันใดนั้นอาเจียก้าวออกไปข้างหน้าสายตาเป็นประกายสีเงินสว่างจ้าร่างกายเขาราวกับถูกไฟลุกโชน ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าตาย เสียงตะโกนของเขาดังก้องอาเจียใช้หมัดเปลวเงินกระแทกกลางหัวใจซอมบี้กลายพันธุ์เสียงระเบิดสถานก้องตูม ร่างยักษ์ทรุดฮวบลงกับพื้นก่อนจะแตกสลายกลายเป็นเถ้าดำ ทุกอย่างเงียบงันไปครู่หนึ่ง พระเอกกำดาบแน่นหันมามองอาเจียที่ตอนนี้แทบยืนไม่ไหวเลือดสีดำซึมออกมาจากปากของเขานายเอกรีบเข้าไปประคองทันที เจ้าจะฆ่าตัวเองหรือไงนายเอกตะโกนทั้งน้ำตา อาเจียยิ้มจางๆดวงตาสีเงินค่อยๆรีลงอย่างน้อยข้าก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าข้าอยู่ฝ่ายพวกเจ้า เขาทรุดลงหมดสติในอ้อมแขนของนายเอก หลินฟงมองภาพตรงหน้าสบตากับพระเอกที่ยังคงจ้องนิ่งเงียบงันทั้งสองต่างรู้ดีว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะซากเถ้าดำที่เหลืออยู่กำลังไหลรวมตัวกลายเป็นสัญลักษณ์ประหลาดส่องแสงสีม่วงบนพื้น ลมหนาวพัดผ่านอย่างเยือกเย็นเหมือนจะเตือนพวกเขาว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา จบตอนที่หก